โอเคเรารู้วิธีเดินทางแล้ว ทีนี้ก็ต้องหาว่าเมื่อไหร่ และที่ไหน แทบทุกคนในห้องนี้เคยเผชิญหน้ามณี infinity แล้วอย่างน้อยหนึ่งเม็ด
หรือเปลี่ยนคำว่าเคยเผชิญหน้าเป็นเคยเกือบตายด้วยมณี infinity อย่างน้อยหนึ่งเม็ด
ผมไม่เคย แล้วก็นึกไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่ามันคือยังไง
ไงก็เถอะ เรามีอนุภาคพิมพ์แค่ให้ทุกคนไปกลับได้รอบเดียวซึ่งมณีพวกนี้ระเหเร่ร่อนไปอยู่หลายที่มากในอดีต
เอาที่เรารู้ ซึ่งก็จะเหลือไม่กี่จุดที่พอจะเข้าถึงได้ใช่
คงต้องเลือกเป้าหมายให้ดีที่สุด
ถูกต้อง
งั้น มาเริ่มที่อีเทอร์ ทอขอข้อมูล
เขาหลับงั้นเหรอ
ไม่ไม่แบบนี้ตายมากกว่า
เออเริ่มตรงไหนดีล่ะเออ อีเทอร์ <clears throat> แรกเจอยังไม่เป็นมณีตาก็มีคนเรียกว่ามณี เออมันเหมือนกับขี้เลนที่โมโหอยู่ตลอดเวลาซึ่งต้องมีคนมาพัฒนาแล้วก็เลิกพูดพร่ำแต่ที่น่าสนใจคือ อีเทอร์เนี่ยหลายปีก่อนปู่ของข้าต้องเอามณีไปซ่อนให้พ้นจากพวก Dark Elf <laughs> พวกตัวร้ายทำให้เจนตรงนี้แหละใช่นางผู้นี้แหละ คือเจนคนนี้นางเป็นคนรักเก่าในชีวิตข้า เออมีอยู่ครั้งหนึ่งนางยื่นมือเข้าไปในลูกอุกาบาตแล้วอีเทอร์ก็เข้าไปสิงอยู่ในร่างของนางแล้วนางก็เลยป่วยหนักมากจนข้าจะต้องพาตัวไปที่แอสการ์ดที่ที่ข้ามาแล้วเราก็พยายามรักษานางตอนนั้นเราคบกันแล้วซึ่งข้าก็ได้พานางไปแนะนำตัวกับแม่ข้า ซึ่งต้องมาตายแล้วก็ โอ้ที่จริงข้ากับเจนเราก็ไม่ได้คบหากันแล้วแบบก็เรื่องธรรมดาและไม่มีอะไรอยู่ค้ำฟ้าสิ่งเดียวที่
มานั่งลงก่อนมะ
ยังพูดไม่จบสิ่งเดียวที่แน่นอนในชีวิตก็คือความไม่แน่นอน
คมว่า ไข่มะมื้อเช้า
เออไม่อะขอเป็นเหล้าบลัดดี้แมรี่
ควิลบอกว่าเขาขโมยมณีพลังมาจากมอแอก
เป็นบุคคลงั้นเหรอ
ไม่อะมอแอกเป็นดาวเคราะห์ แต่ควิลน่ะบุคคล
หมายถึงดาวเคราะห์เหรอในอวกาศนะนะ
อ๋อคืองี้มันเหมือนลูกหมาต่างหากแบบว่าคึกได้ทั้งวันอยากไปเที่ยวอวกาศไหมล่ะไปเที่ยวอวกาศไหมหมาน้อยหมาน้อยเดี๋ยวพ่อพาไปนะ
ธานอสเจอมณีวิญญาณที่วอร์เมีย
วอร์เมียคือที่ไหน
แดนแห่งความตาย ตั้งอยู่ในใจกลางพิภพปรโลก ที่ที่ ธานอสฆ่าพี่สาวข้า
ขอบาย
ชายที่ถือมณีเวลา
อ๋อด็อกเตอร์สเตรนจ์
ใช่เขาเขาด็อกเตอร์ทางด้านไหนเหรอ
หูคอจมูกประจนคาถายาเสก
แต่บ้านพี่แกหรูมากเลยนะ
ใช่ถนนสลูแวน
อืมถนนบริเกอร์
เดี๋ยวเขาอยู่นิวยอร์กเหรอ
ก็นั่น เออใช่บนถนนบริเกอร์กับซัลลิแวน
ไม่ไม่โตรอนโตต่างหากนี่ฟังกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ทุกคน ถ้าเราเลือกปีได้ถูกจะเจอมณีสามเม็ดในนิวยอร์ก
เออใช่ให้ตายเหอะ
เอาละได้แผนแล้ว มณีหกเม็ด สามทีม โอกาสเดียว